สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับน้องกวางอีกแล้วนะคะ วันนี้กวางจะพามารีวิวรถ Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า E ค่ะ หรือเรียกอีกชื่อนึงว่า MC นั่นเองคันนี้นะคะ เป็นสีเทา นี่แพนมาดูเลยค่ะ แต่ก็คันนี้นะคะเป็นสีเทาเทาเดิมจากโรงงานนะคะ แน่นอนว่ารถเรารับประกันเรื่องการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกอไม้ค่ะ นี่ ToYoTa นะคะเขาจะขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะ เรื่องความสวยเนาะเรียบหรูมากเลย เนี่ยค่ะ เป็นเครื่องพันห้านะคะ ตัวนี้เป็นขนาดสี่สูบเนาะตัวล้อขอบสิบห้านะคะ นี่ให้ดูรอบๆคันแล้วเราจะพาไปดูด้านในกัน เป็นไฟอย่างนี้นะคะ คล้ายๆทรงทับทิมเนาะนี่เป็นสีเทา คันนี้นะคะ ประหยัดน้ำมันบอกเลยแล้วรถนี่คือกริบมากค่ะ เป็นรถปีสิบหกนะคะโอเค เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันนะคะ โอเคค่ะ พามาดูด้านในกันนะคะ เปิดละปึ๊บนี่สวยๆเลยค่ะ จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ สีดำเนาะตัดด้วยตาข่ายสีน้ำเงินค่ะ คือเข้ากันมากเลย ตัวคอนโซลนะคะ ก็จะเป็นสีดำเนาะคันนี้นะคะบอกเลยว่าดีมากเลยนี่เจ้าของเดิมติดกล้องมาให้แล้วนะคะ อ่ะมาสตาร์ทเครื่องให้ดูแล้วค่ะนี่คันนี้นะคะบอกก่อนว่าเป็นเกียร์ออโต้นะคะ นี่ เป็นแอร์แบบนี้นะคะ ตัวคอนโซลหน้าเป็นสีดำเนาะดำโทนโทนดำไปเลย ด้านในกว้างมากค่ะ นี่ทำความสะอาดง่ายนะคะ ใหม่ๆอยู่เลยเนี่ยไม่มีรอยเลยรถกริบๆเลยจ้า บอกเลยค่ะว่าได้คันนี้ไปคุ้มมากนะคะ เป็นเครื่องพันห้าประหยัดน้ำมัน ราคาก็อยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะคะ บอกเลยว่าคันนี้เริ่มต้นเพียงผ่อนเพียง หกพัน บาทจ้าหน้าแล้วนะคะ มาดูห้องข้างหลังกันช่องข้างหลังกันบ้างนะคะ ว่าคนข้างหลังจะนั่งสบายไหม บอกเลยว่านั่งสบายมากจ้ะ เนี่ยนั่งได้ประมาณสี่คนนะเนาะขึ้นเหนือล่องใต้ได้หมดเลย ย้ำว่าเป็นรถเล็กที่นั่งสบายนะคะ มาให้ดูที่เก็บของด้านหลังนะคะ ด้านหลังกว้างมากค่ะ ดูสิ ใส่ของได้เยอะนะ ตัวฝาตัวฝากระโปรงอะไรเป็นเดิมๆอยู่เลยนะคะ นี่ ค่ะลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ อยากออกรถผ่อนถูกเท่ามอไซค์ค่ะ อย่าลืมทักเข้ามากันที่หน้าเพจได้เลยนะคะ ว่าอยากได้รถเก๋งรถกระบะเพราะตอนนี้เรามีรีวิวเยอะมากเลย ไปเปิดดูได้เลยค่ะ ที่หน้าเพจของเรานะคะ วันนี้สำหรับกวางก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ